บทเรียนที่ 7 โปรแกรมสำเร็จรูปในการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ รายวิชาการวิเคราะห์ข้อมูล ผลลัพธ์การเรียนรู้ระดับรายวิชาการจัดทำงานรายงานด้วยความละเอียดรอบคอบ สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ 7 ซึ่งเป็นหน่วยสุดท้ายบทเรียนสุดท้าย 1. ความหมายของการวิเคราะห์ธุรกิจ 2. ความสำคัญของการวิเคราะห์ธุรกิจ 3. ประโยชน์ของการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ 4. ตัวอย่างกรณีศึกษาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการค้าปลีกขนาดใหญ่ 5. แนวโน้มของการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจในยุคดิจิทัล 6. การใช้แดชบอร์ดวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายของการวิเคราะห์ธุรกิจได้ 2. อธิบายความสำคัญและประโยชน์ของการวิเคราะห์ธุรกิจได้ 3. ยกตัวอย่างกรณีศึกษาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการค้าปลีกขนาดใหญ่ได้ 4. วิเคราะห์แนวโน้มของการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจในยุคดิจิทัลได้ 5. ประยุกต์การใช้แดชบอร์ดวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ 6. มีเจตคติและกิจนิสัยที่ดีในการปฏิบัติงานด้วยความละเอียดรอบคอบ สมรรถนะการเรียนรู้ 1. แสดงความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ 2. ปฏิบัติการใช้แดชบอร์ดในการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ ความหมายของการวิเคราะห์ธุรกิจ การวิเคราะห์ธุรกิจ Business Analysis ก็คือกระบวนการในการระบุความต้องการทางธุรกิจวิเคราะห์ข้อมูลแนะนำโซลูชันเพื่อช่วยให้องค์กรบรรลุวัตถุประสงค์ การวิเคราะห์ข้อมูลเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด ซึ่งเกี่ยวข้องกับการดึงข้อมูลเชิงลึกจากข้อมูลเพื่อทำการตัดสินใจอย่างชาญฉลาด ความสำคัญของการวิเคราะห์ธุรกิจ 1. ช่วยให้องค์กรทราบว่าจุดไหนทำงานได้ไม่ดีและจุดไหนที่สามารถทำงานได้ดีกว่า 2. นักวิเคราะห์ธุรกิจสามารถระบุปัญหาความซ้ำซ้อนและพื้นที่อื่นๆที่การดำเนินงานขององค์กรสามารถปรับปรุงได้โดยการวิเคราะห์กระบวนการทางธุรกิจและกลยุทธ์ 3. ช่วยให้องค์กรตัดสินใจได้ดี 4. ช่วยให้องค์กรสามารถแข่งขันได้ ประโยชน์ของการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ 1. วัฒนธรรมที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล 2. ข้อเสนอแนะอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับผลการดำเนินงานของธุรกิจ 3. สร้างสมดุลที่เหมาะสมระหว่างภาพรวมและรายละเอียด แนวโน้มของการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจในยุคดิจิทัล 1. การวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ 2. การวิเคราะห์ข้อมูลด้วย AI และ Machine Learning 3. การวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ 4. การตัดสินใจโดยใช้ข้อมูล 5. การวิเคราะห์ข้อมูลแบบภาพ 6. การวิเคราะห์ข้อมูลบนคลาวด์ การใช้แดชบอร์ด วิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจมีวิธีปฏิบัติดังนี้ การป้อนข้อมูล 1 ป้อนข้อมูลในโปรแกรม Microsoft Excel 2. ทำแถบสีคลุมข้อมูลทั้งหมด 3. กำหนดชื่อตารางแถบสูตร ในที่นี้ก็คืองบประมาณ การสร้าง Pivot Table คลิกเซลล์ที่ต้องการวางแล้วคลิกแท็บ Insert เลือกเครื่องมือ Pivot Table 2. ปรากฏหน้าต่าง Create Pivot Table ให้กรอกชื่อตารางที่ต้องการในที่นี้ก็คืองบประมาณ เสร็จแล้วคลิกที่โอเค ปรากฏหน้าต่าง Pivot Table ลาก field แผนกไว้ที่ช่อง Row และ field งบปี 2566 ไว้ที่ช่อง Value ปรากฏดังรูป สร้าง Pivot Table ปี 2567 ดังนี้ สร้าง Pivot Table เพิ่มขึ้นลดลง ปรากฏผลลัพธ์ดังนี้ ก็จะมีทั้งหมด 3 Pivot Table ด้วยกัน สร้าง Pivot Table ร้อยละตัวหนึ่ง สร้าง Pivot Table 256 กับ 2567 ดังนี้ ปรากฏ Pivot Table ทั้งหมดดังรูป 1 2 3 4 5 Pivot Table ด้วยกัน ปรับแต่งให้สวยงาม การสร้าง Pivot Chart คลิก Pivot ที่เราต้องการในที่นี้คืองบปี 2566 คลิกแท็บ Pivot Table Analysis แล้วก็เลือกเครื่องมือ Pivot Chart เลือกรูปแบบแผนภูมิที่เราต้องการ เสร็จแล้วคลิกที่โอเค ปรากฏแผนภูมิดังรูป ปรับตำแหน่งการวางโดยซ้อนกับ Pivot Table ได้เลย สร้าง pivot chart ของ pivot table ที่ชื่องบ 2567 ในที่เลือกแบบรูปแบบพายหรือวงกลม ปรากฏดังรูป ปรับแต่งให้สวยงาม สร้าง pivot table มาขึ้น เพิ่มขึ้นลดลงในที่นี้เลือกแผนภูมิแบบลายหรือเส้น ปรากฏดังรูป ก็ประวางซ้อนกัน ปรับแต่งให้สวยงาม สร้าง pivot table ร้อยละ แบบคอลัมน์ สร้าง pivot table ปี 67 เลือกแบบบาร์ ถ้าต้องการเพิ่มส่วนใดส่วนหนึ่งให้คลิกที่เครื่องหมายบวก แล้วเลือกส่วนที่ต้องการในนี้ chart title หัวข้อเรื่องแผนภูมิ พิมพ์หัวข้อเรื่องที่เราต้องการ สรุป pivot chart ทั้งหมดปรากฏดังรูป ปรับรูปแบบและสีได้ที่แท็บ Design จบบทเรียนที่ 7 โปรแกรมสำเร็จรูปในการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ วิชาการวิเคราะห์ข้อมูล ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายบทท้ายหน่วยท้ายบท ก็ ฝึกปฏิบัติในใบงานด้วยนะครับ จบ วิชาการวิเคราะห์ข้อมูล